ในคลิปนี้แก้วจะสอนตีอีเวนต์สุขสันต์ Clashmas ด่านที่ สอง อย่างง่าย วันนี้เราจะได้รางวัลเป็นกำแพงบ้านแคน ใช้ตกแต่งบ้านแคนในเมืองหลวงแคนนั่นเอง เดี๋ยวเราจะเข้าไปกันที่ความท้าทายเลย ด่านนี้จะเป็น candy เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็สวยงามนะครับ น่ารักดี แล้วก็ทันที่เราได้นะครับ จะได้เป็นกอบบิน คนขี่แกะ queen แล้วก็เจนครับ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกัน ให้ชมนะครับ มาด้านขวาตรงนี้เลยนะครับ ที่ป้อมอิฟโนนะครับ เราจะปล่อยคนขี่แกะทั้ง สิบสอง ตัวลงไปหมดเลยนะครับ จิ้มลงไปครั้งเลย แล้วก็จะทำการใช้ queen ลงไปที่ป้อมเอ็กโบนครับ ด้านซ้าย แล้วก็ปล่อยเจนครับ ลงไปทางด้านล่างหน่อยนะ ตรงนี้เลย ก็จะเข้าไปนะครับ พอเจเข้าไปจะมีดิกกี้ครับ ไป stun ป้อมอิฟโน จากนั้นใช้ skill ชิ่งเลย พอป้อมอิฟโนพังลงไปนะครับ และเจก็จะลงมา เท่านี้เราก็ได้แล้วนะครับ ก็รอชมนะครับว่าจะเป็นยังไง ด้านบนเราจะมี queen ครับที่จะใช้ skill ไปนะครับ แล้วก็ทางฝั่งของดิกกี้กับเจจะอยู่ด้านล่าง ด้านขวาตรงกลางครับ จะมีทางฝั่งของคนขี่แกะขึ้นไปนะครับ ก็สามารถที่จะโจมตีได้ดีเลย จากนั้นครับพออาวุธพังลงไปหมดแล้วอ้าวเหลือด้านซ้ายนะครับ เป็นป้อมเอ็กโบ แล้วก็จะปล่อยก๊อปปี้ลงไป ก็จะปล่อยก๊อปปี้ลงไปนะครับ ตรงนี้เลย โอเค เราอาจจะปล่อยอันที่ไกลกว่าเนาะ ด้านขวานะครับลงไปเลย queen ก็จะมี Phoenix มาด้วยนะครับ ก็จะอยู่ได้อีกสั้นๆเนาะ โอเค Phoenix ก็จะเข้าไป ง่ายไหม แก้วว่าความท้าทายนี้นะครับ ง่ายมากๆเลย ยังไงก็ลองเอาไปใช้เอาไปเล่นกันนะครับ สนับสนุนแก้วได้ง่ายๆ เพียงใช้โค้ดแก้วกล้าก่อนเติมเกม
All the best of the best. We will not back down our rest. Till we drink from the cup of the winner. Hey, clash tonight, clash tonight.